วันนี้จะมานำเสนอท่า mambo นะคะ เราจะมาดูว่าท่า mambo basic ซึ่งมีสี่จังหวะนั้นเต้นยังไงแล้วก็เวลาเรากลับตัวกลับยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันค่ะ สาม สอง ขามาค่ะ ทีนี้ครูแอ๊วจะเริ่มกลับตัวนะคะ แล้ว twist ค่ะ วิธีกลับตัวนะคะ สี่ สาม สอง กลับตัวค่ะ เราใช้ twist ในการกลับตัวนะคะ สี่ สาม สอง เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับตัวค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ สี่ สาม สอง กลับตัวมาค่ะ กลับตัวค่ะ เริ่ม สังเกตว่าขาจะตรงกับสมาชิกนะคะ อีกสองครั้ง สี่ สาม twist กลับมาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ สี่ สาม สอง marching ไว้ค่ะ